ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับสำหรับแรงนี้นะครับได้มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาที่ วัดป่าพระอาจารย์สายเขมรนะครับ มานำตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเข้าไปกับนมัสการพระอาจารย์นับกันนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นได้แนวทางใหม่ๆเด็ดๆอีกนะครับ ตัวเด็ดๆเน้นๆนะครับสำหรับแรงนี้นะครับเอามาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยกันครับ FC ทุกท่านครับผม
นี่หลอดไฟที่เขาเจ้าเอามาถวายเนาะค่ะเนาะ
ครับตกกลางคืนมามืดนะครับแถวนี้
มืดเลยบอกค่ะ
ไฟไม่ค่อยมีเพิ่งจะมีมีหลอดหนึงแล้วบ่นี้ครับ
นี่หลอดหนึ่ง
มีผู้เพิ่นมาถวายแล้วหนึ่งหลอดนะครับช่วงนี้นะครับ
หนึ่งหลอดเนาะค่ะเนาะ จ้าเพิ่นถวายมาหอยไว้จังซี่ก็แจ้งว่าได้ได้ข้าวเดียวเนาะ
เป็นแสงสว่างส่อง
คือพระอาจารย์เพิ่นอยากได้
เสริมบารมีนะครับ
พระอาจารย์เพิ่นอยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์เด้อพี่น้อง
ครับ
ไปทางใดนี่
ทางไหนก็ได้ครับ ไปปนยบกันคือเก่า
ไปไปพาไปเบิ่งอันหลอดไฟนี่นี่นี่หลอดไฟหลอดหนึ่งพี่น้องจ้ะก่อนเฮาสิไปเอาแนวทางนะยางไป
ครับ นี่แหละครับพระอาจารย์เพิ่นก็อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์เพราะได้ส่องแสงสว่างตามถนนหนทางนะครับ
พระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ในกลางดงกลางป่าเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ สัตว์สาราสิ่งก็หลายเนาะครับเนาะ
นี่ค่ะ
ยันแขกไปไทยมาที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับ จะ
นี่เป็นหลอดที่สองค่ะ
เพิ่นก็ยันอสรพิษรบกวนผู้ที่เขามาเยี่ยมเยียนกลางคืนค่ำกลางคืนเนาะครับเนาะ
สายบุญเนาะค่ะเนาะสำหรับทางสายบุญเนาะจ้ะ
นี่ครับ มีมาแล้วนะครับสองหลอดแล้วนะครับ
อยากจะ
เอาแต่ว่าก็ยังขาดเขินอีกหลายนะครับสำหรับพลังแสงอาทิตย์นะครับ
วัดป่าสายเขมร
นี่ครับถ้าได้ติดเป็นช่วงๆไปก็จะดีนะครับ อันนี้จะมีนานๆที่จะมีหลอดหนึ่งเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับพระอาจารย์เพิ่นก็อยากได้ มาห้อยไว้เป็นระยะไปเนาะครับเนาะเพื่อว่าญาติโยมผู้เพิ่นมาบำเพ็ญเพียรภาวนากลางคืนนำพระอาจารย์นะครับ หรือว่า เขามากราบนมัสการพระอาจารย์คำมืดแล้วย่านอสรพิษนี่ครับตัวอย่างนะครับ ขนาดกลางวันนั่นนี่ครับ รอยงูนะครับนี่ นี่ครับ อสรพิษกันมีเนาะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็เลยอยากได้ไว้ส่องสว่างนะครับเอาฉะนั้นแล้วสำหรับ FC ท่านไหนนะครับ ที่อยากให้แสงสว่างแก่ทางวัด เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับเนาะนี่ครับอีกหนึ่งหลอดนะครับ นานๆที่จะมีหนึ่งจะมีหลอดหนึ่งนะครับ จะมีผู้เป็นใจบุญนะครับ บริจาคมานะครับเนาะ เอามาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันครับ FC ทุกท่านครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อีกหลอดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเพียงพอนะครับ
เอา
จ้ะกราบนมัสการ
ครับ
ครับกราบ
จ้
นมัสการครับ
นมัสการครับ
าพระคุณ
ผมพระอาจารย์ครับผม
พระอาจารย์ครับ
เจ้าค่ะ
อ่า สาธุเจริญพรจ้ะ
ครับวันนี้ทางแอด
แปลงได้บ่นะ
อ่าเพราะว่าจะเป็นช่องเก้าแปดพ่อด้วยบ้านสวนพ่อด้วย
จ้ะ
แล้วก็
กูพารวย
เจโก้พ่อด้วย เจตูพ่อด้วยแล้วต้องสายพ่อด้วย
ทองใสพารวย
แล้วก็มื้อนี้แกได้มาติดตาม
ห้าเก้าแปดพารวยครับ
แนวทางของพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรเฮาว่างวดประจำวันที่17มกราคม2565นี้ อาจารย์ได้ตัวใดตัวเด็ดๆจะให้ไปฝาก FC กัน ครับผม เอาบ่ต้องเอาเด็กๆเลยอาจารย์
โยเด็ดคักหลาย
แนวเดียดคักหลายที่
อ่า
เอา อันนี้เป็นน้ำตาเทียนที่พระอาจารย์เฮ็ดเต้าเหิงครับนี่
เอาพอเป็น เออเอาเป็นแนวทาง อันนี้เฮ็ดตั้งแต่ตองวดแล้วจ้ะ
ครับต้องงวดมาครับอาจารย์
แม่นจ้ะแม่นอันนี้ตั้งแต่ตองวดตัวอยู่ฝั่งนี่
ครับ ครับผม
ฝั่งขวามือของพระอาจารย์นี่เนาะเพิ่นเอารอหกมาสวดจ้ะเอารอหกมา
ครับรอหกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเพิ่นเอารอหกมาสวด สวดยามมื้อคืนอันรอหกนี่ก็คันคลิปอื่นเพิ่นมาก็สิเห็นแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าคลิปบ่ทันมาก็เพิ่นได้เห็นคือว่าน่ะอ่าอันนี้เป็นรอหก
กับส่วนด้านด้านขวามือเลยครับผม
ด้านขวามือด้านดูซ้ายขวามือซ้ายมืออาจารย์นี่ก็
อ่า อ่าซ้ายมือของอาจารย์ ครับผม
มันเป็นน้องแมว
โอ
โยน้อง้แมว
จ้า
น้องแมวคือลกแมวนะอาจารย์เนาะลกแมวเนาะอาจารย์เนาะ
เอ่ออันอยู่ขวาซ้ายมือของพระอาจารย์นี่ก็เอาลกแมวมาสวด
ครับผม ครับ
นะเพิ่นเอาลกแมวมาให้ทำพิธีก็เลยลองทำเบิ่งเพิ่นถามว่าอาจารย์เฮ็ดได้บ่ลกแมวเฮ็ดได้บ่อู้ก็บ่เคยเฮ็ดแหล้วแต่ว่าคันเอามาก็สิเฮ็ดให้ลองเบิ่งอาจารย์ว่าเนาะ
ครับผม
อืมถ้ามันเป็นจั่งใดเราก็เอาค่อยเอาไปเป็นแนวทางเอออาจารย์เฮ็ดไปมันก็ก็ได้คือจั่งเราเห็นนั่นล่ะอืม
ครับผม
คันที่ว่าอยู่นี่
เอาละครับพี่น้อง FC ตีเอานะครับ
อืม
พี่น้องว่าเป็นตัวใดเอออาจารย์มีเนาเลขมีเลขวิ่งมาแฟร์ฝาก
อา
FC บ่ครับพี่น้องไออาจารย์ครับผม
ครับ มีแล้วจะเอาอยู่บ่
เลขวิ่งครับโอ้ยเอามาให้
แนวแนวทางขยันขยันนะครับ
อยากได้อยุ่นแล้วค่ะ
ฮะอยาก
อยากได้อยู่
อยากได้
ได้อยู่
ครับผม
อยู่ค่ะ
ได้แนวทางเรียกเรียน
เลขวิ่งเลขแล่นเนี่ย
ไอหรือหรือว่าอาจารย์ได้ตัดเป็นครูเป็นครูออกไปจากน้ำตาเทียนนี่
จ้าตัดออกแล้วจ้าในน้ำตาเทียนนี่ตัดออกไว้แล้วจ้า
ครับ
โอ
ตัดออก้ไว้อยู่ ตัดออกไว้อยู่ก็จับเอาอยู่ในนั่นล่ะแต่อามันก็อาจสิหลายตัวแหน่เรา
โอ้
ครับผม
ก็เอาใส่ดุลพินิจเบิ่งเนาะ
ค่ะ จ้า
เราก็ได้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณการเบิ่งการนี่เรานำนะอาที่อาจารย์ฟันธงขาดก็มันก็บ่ขาดล่ะคืออาจารย์ก็บ่ได้ไปหมุนในกองสลากเด้แม่นบ่หั่น
จ้า แม่น
ครับ
ครับผม
ค่ะแม่นแม่นแม่น
เอออาจารย์บ่ได้หมุนในพุ่นคันแม่นอาจารย์ไปหมุนในกองสลากห่วยสามตัวเด้ออาจารย์ก็บอกฟันเอาไปใกล้นี่ว่า
ครับผม
สามตัวเด้อวัดติ
เออเอาก็ท่านก็เฮาก็เอาไอ้ที่อาจารย์เขียนไว้หั่นก่อนเนาะเขียน
ครับผม
จ้าที่อาจารย์ตัดไว้
เขียนไว้ซะก่อน
อ่าที่ว่าตัด
มาให้ FC
อ่า
ตัดไว้ครับ
เพิ่นเบิ่งนะค่ะ
อาจารย์ตัดไว้ก็สิ
ที่จริงอาจารย์
คันเฮาว่ามันหลายโตเขียนไว้แล้วล่ะจ้ะ
จ้า โอ้น
อืมคันเฮาว่ามันหลายโตเฮาเฮาเฮาคัดเอา
ครับนี่
อ่าตัว
อ
ครับผม
นี้เฮาคัดเอาซะ
ืม
โอ้ที่อาจารย์ตัดออกมาได้
ก่อน
โอ้ อันนี้
จึง
จ้ะ
ตัดแล้วเห็นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะอยู่ในน้ำตาเทียนเฮานั่นล่ะ
โอ้ครับผม
ครับผม
มีบนบนนี่มีสองมีสามหางเนาะค่ะเนาะ
อ่า จ้ะอะฮะ
สามหางนี่เป็นสามตัว
อา
สามตัวนี่มีสามสองแปดสามสามแปดสามหนึ่งเจ็ดห่วย
อา จ้ะ
คืองามแท้
ครับเป็นเทศ
อาเอา
จ้า
งามมาก
เอาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
แล้วบัดนี้ก็สองตัวนี่ก็สองตัวบนนี่ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่หาง
อืม
ครับผม
สี่หางนี่ก็คือแปดเอ้ยสองแปด
สองแปด
สามแปดหนึ่งเจ็ดห้าเก้า
ครับผม
แล้วก็ลางเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ลางนี่ดนใจเจตู่หลายที่สุด
ร่างซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ตัดออกมาจากตัวนี้
อา
แมน
นี่ครับผม
แม่นจ้ะ
ล่าง
ค่ะ
หกศูนย์เก้าสามเก้าหก
เออ เออ เออ
อืม
เก้าเจ็ดครับ
เออ
ล่างสี่หางครับ
อา
ลางสี่หางพี่น้อง
ตัดออกจากนี่แหละจ้ะตัดออกจากน้ำตาเทียนลูกแมวกับล้อห้ก
ครับตัด โอ ครับผม
จ้ะ
อืม
อาจารย์ตัดออกมาได้ ตัดออกจากลกแมว
จ้ะ
แล้วก็ลำตาเทียนของล่อหก
จ้ะ
ตัดออกมาได้ได้จังซีนบ่ครับอาจารย์
ได้จั่งซี้ล่ะจ้ะเราก็อย่าไปถิ้มมันตัวใดตัวหนึ่งก็อย่าฟ้าวถิ้มมันค่าเพิ่นกลับทาง
ครับผม
FC แอดมินเราก็เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะจ้ะ
ครับ
เอาพากันพิจารณาเบิ่ง
จ้าพระอาจารย์นั่นเจตูอยากจะถามว่าอั่นถ้าเทีย
อา
FC เพิ่น
อา
อยากติดต่อทางอาจารย์ อยากทำบุญไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์
อา อา
หรือว่าอยากซอยสร้างนี่ FC เพิ่นสิสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางใดค่ะ โดยที่บ่ผ่านแอด
อาก็ เอาเอาเบอร์โทรอาจารย์ไว้ซั้นแหล้วจ้ะได้บ่ซั้นอาคัน
โอ้เบอร์โทรโอ้ได้
ครับผมโอ
อาเอา
อยู่ค่ะ ได้อยู่ขอเบอร์โทรอาจารย์เนี่ยจ้ะ
อา เออเอา
ครับผม
ก็เขียนไว้อยู่ดอกเบอร์โทรก็เราอยากเฮ็ดเราก็ไปติดตามกันเอา
ค่ะ จ้า
เบอร์โทรได้สองเบอร์เด้อจ้ะ
จ้าเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อา
เด้อเบอร์โทร
อา
ครับผม
อาจารย์เด้อจ้าเด้อนี่
7239 7239ทั้งสองเบอร์ เบอร์แท้เด้อจ้ะสี่ตัวเหมือนกันตัวท้ายน่ะ
คือโทรมานี่ติดพระอาจารย์เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
จ้ะติดเลยจ้ะ
อันนี้เป็นเบอร์โทรพระอาจารย์
อืม
ถ้าสำหรับผู้ใดอยากมาเฮ็ดมาสร้างทางวัดซอยกัน
ครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
คันเหนือจากนั้นบ่แม่นคันเบอร์โทรงวดก่อนอาจารย์ก็เคยบอกอยู่เดะเนาะ
เอา
ครับ
ค่ะ
หมายเลข
ครับผม
ผม
มงคลในโทรศัพท์แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
098
ค่ะ
7239 7239
ครับผม โอ
มันบัด้ปีนท้องเนาะบัดที่ได้เห็นบ่ ปีนไปหมดเลยเห็นบ่
มันเป็นปีนห้อง
ครับผม
ปีนไปหมด
นั่นน่ะ อ่า มันปีนท้อง
จ้ะ
แล้วครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องตัด
อาบัดนี้ บัดนี้มันสิมาจั่งซี้บ่บัดมันปีนท้องบัดนี้ฮะ
อืม มันปีนท้อง
อา
ครับผม
บัดนี้มัน
098 578 7239 มันสิมาตรงให้เราบ่คือจั่งอาจารย์จับไว้น่ะ
ครับผม
พี่น้อง FC แอดเอยแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อาน่ะ
แคปหน้าจอเอาไว้ ผู้ใดอยากทำบุญน้ำเพิ่นน้ำพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นเนาะค่ะ
อา
อันตัวเลขตัวหยังเพิ่นคันอยากฮู้แนวทางหรือว่า อยากโทรสายตรงก็โทรได้แม่นบ่ค่ะ
อืม
ครับผม
อืม คือพระอาจารย์เพิ่นก็รับสายคันเพิ่นว่าง
อา
บัดนี้หลังจากพระอาจารย์ตัดออกมาจากลกแมว
จ้ะ
อาโลหะ
จ้ะ
บัดนี้อาจารย์มีเลขวิ่งให้ FC บ่ครับผมเลขวิ่งนี่คือทั้ง
อา
FC บางคนก็อยากรู้อยากมีเลขวิ่งครับผม
มัน สิมีผู้แล่นให้เราบ่ล่ะหือ
มีตัว
เกิดสิ
ฮะ
อาจารย์
บ่มีอยู่บ่
เพื่อ
มี
ครับอาจารย์
ไว้ครับ
มีค่ะมีมี
เพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์มาว่าเลขวิ่งตัวใดอยู่ครับผมก็ได้ว่าอยาก
อา อืม
อ่าให้อาจารย์นี่เอาเป็นชี้แนะแนวทางให้
อืม
ครับผม
เอาไปก่อนแล้วบ่เลขวิ่งรึสิเว้าโค้งสุดท้ายบ่ฮึ FC แอดมินเอ้ยพากันเอาไปพิจารณาไปจับหยิบฉากลอตเตอรี่ไปก่อนเด้อจ้าที่เขียนไว้มักตัวใดเราก็ค่อยจัดบ่มักเราก็ผ่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ
FC แอดมินเราอาจารย์ก็เอาไปให้เป็นแนวทางก็บ่ทันได้วิเศษวิโสดอกก็กินข้าวฉันข้าวกันนะกับเรานะเออผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปอย่าให้อาจารย์เน้นให้เถาะถ้าอาจารย์มือบ่แม่น ถ้ามือบ่แม่นนะคันตามความเรียกร้องอาจารย์บ่มักเราก็ผ่าน
อืมอันนี้เป็นเลขวิ่ง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะจ๊ะ
ครับผม
ครับผม
จ้าพี่น้อง FC โอ
เอาละครับพี่น้องครับผม
นะ
้
เบิ่งเอาแต่นั่นล่ะอยู่ในหั้นล่ะ
วิ่งเด่นเก้า
อา
ลองแปดนะครับ งวดประจำวันที่
จ้ะ
17มกราคม65
อืม เด่นเก้ารองแปดจ้ะแต่ข้างบนก็ท่านได้ว่าดอกข้างบน
นี่ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
อ่าก็ดีบ่ดีน่ะสิมาเราก็พิจารณาเบิ่งเอาเลขสามตัวมันอยู่ไสอันนี้มันอยู่ไสเราก็ค่อยพิจารณาเอาตัวใดมันเป็นตามาบ่เป็นตามาอาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทาง
อ่าเอาไปพิจารณากัน ครับผม
อาจารย์ก็ถือว่าให้ไปเป็นแนวทางนะ FC แอดมินเราก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนำ
คือว่าวันที่สิบหกนี่
ครับ
อาจารย์
อ่า ตัวนั้น
จะเฮ็ดอีหยังก่อจ้า
อ่า เพิ่นสิเอาเหรียญพญาครุฑตั่วจักมันรุ่นใดล่ะ เพิ่นว่าสิเอาพญาครุฑมาสวดอาจารย์เลยว่าสิตีให้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่น
โอ้ โอ
นะจ๊ะ
้
ครับผม
คือวันที่สิบหกนี่โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมครั้ง
จ้ะ
จ้า
สุดท้าย
คือโค้งสุดท้าย
จังคอยมาตามต่อพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
อา
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแนวทาง
นี่แหละ อา
อยู่ทางหน้านี่กับพ่อแม่พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาลองเบิงสะกอนเนาะค่ะเนาะจ้า
อาอา เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง
เอาไปวิเคราะห์เบิง
อาใส่ดุลพินิจเบิ่ง
เอาตูดไว้นั่นเข้ามาตูดไปนั่นเข้ามา
อา
เอาเอาเบอร์โทรเราลงมา
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งนำอืมใส่วิจารณญาณเบิ่งนำ
เออ จ้า ขี่จักรยานเลาะเบิง <laughs> เด้อพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อาอา
เด้อนี่
อาเราเบิ่งเอา
สำหรับ นี่ เบอร์โทรพระอาจารย์ก็อยู่ข้างใต้คลิป
อืม
พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะมันกล่องมันหน่อยก็เทิงแง่ใส่อันโทรศัพท์ใส่เบอร์โทรแหน่ใส่แนวทางแหน่พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ
กล้องน้อย บ่หุ่มแล้วครับ
เด้อ
อืม
จ้าลี่ลี่เบิ่งเอา
ครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้อ่าทั้งพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรเฮาจะมีแนวอันไหนฝาก FC บ่ครับผม
ก็อยากว่าอยู่แน่คันใจผู้เฮาสายบุญเฮาเนาะผู้ใดอยากว่าก็คือไฟฟ้าบ่มีอาจารย์ก็บอกเนาะไฟฟ้าบ่มีหยังก็บ่มี
ครับ ครับผม โอ้ไฟฟ้ายังบ่มี
เนี่ย จ้ะไฟฟ้าเฮาก็บ่มีเด้จังได
ครับผม
คันคันสิแล่นไฟมามันก็จังไดล่ะงบประมาณเฮาก็หลายอยู่เนาะ
ครับผม
คันเฮาโตขี้หลายคันแม่นได้ทั้ง FC แอดมินคันผู้อยากหูแจ้งตาสว่างอาจารย์ก็อยากได้โซลาร์เซลล์จังไดก็ได้นะอ่ามาติด
โอ้ โซลาร์เซลล์ที่ติดตามทางไปบ่อาจารย์
จ้ะ จ้าจิตนำทางนำหยังจิตนำเดินวัดเดินบวชเขานี่เขาเข้าไปนั่นล่ะอ่า
ครับผม
อ่า
แล้วครับพี่น้องซึ่งทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ยังขาดไฟฟ้าเพราะไฟฟ้ามันอยู่ไกลระยะห่างกี่สี่กิโลเมตรนะพี่น้อง
อืม
ก็นี่เพิ่นก็ไฟฟ้าเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นก็ทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็จะต้องการ
อ่า
อ่าโซลาร์เซลล์
จ้ะ
แม่นบ่เจตัวโซลาร์เซลล์เนาะ
แมน แมนโซลา
โซลาร์
แต่ชัด
ร์เซลล์
เซลล์ที่ติดตามติดตาม
แต่
ต้นไม้
ทางซึ่งพระอาจารย์ที่ก็มาอยู่ในกุฏินี่มันเดิน
ติดตัน ทางหน่อย
อ่า
ทางมาตกบางคืนจะบ่เห็นหงพี่น้อง มันก็มืดไปเบิดเพราะว่ามันเป็นดงเป็นป่ากันนะพี่น้อง
เป็นตาเฮ็ดหลายเนาะ
เอาฉะนั้นแล้วท่านผู้ชม FC ท่านใดก็ให้พิจารณาเอานะครับพี่น้อง มาซอยทั้งบัดกัน
แต่ชาร์จแบตเตอรี่ก็ยังได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็เอาแบตเตอรี่เด้ชาร์จ
โอ้แบตเตอรี่บ่อาจารย์
แบตเตอรี่แล้วชาร์จแบตเตอรี่
เด้
ครับผม
ตั้งอยู่นั่นเนี่ย
ตุย
โอ้แบตเตอรี่ตัวนั้นบ่อาจารย์
งั้น จ้ะคันบ่มีแบตเตอรี่เราก็ชาร์จบ่ได้โทรศัพท์แม่นบ่คันผู้ใดโทรมาก็โทรหาบ่พอว่าติ
ครับผม
<laughs> มันแบตบ่มีเด้จังไดอ่าเอาแต่เราสิพิจารณาใช้ดุลพินิจกันเบิ่งอันใดก็ได้นะ
ครับผม ครับ
อ่าหาใช้บุญเราก็ใช้บินดุลพินิจกันเบิ่งนำอาจารย์ก็อยากมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะอ่านี่ล่ะโบสถ์เก่าสิมเก่าอ่าถึงอยากเฮ็ดหอระฆังพร้อมมันก็ปัจจัยหลายนำอาจารย์ก็สาธุนำคือกันนะจ๊ะนั่นน่ะในชั้นตัวอันนั้นก็ได้
ครับผม
ครับผม
แล้วมันก็สิเว้าหลายก็สิค่ำมันก็สิมืดเด้เนาะ
อาท่านก็ ครับผม
ครับ
อ่าอากาสันก็คุณครูบาอาจารย์ภูมิเจ้าที่เจ้าสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณณสถานที่แห่งนี้นำปักปกรักษา FC แอดมินผู้อยู่ทางไกลอยู่ทางไกลอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอ่าผู้ไปค้าไปขายให้กิจการเจริญรุ่งเรื่องคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนา กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลุ่งกินอย่าให้บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะการังอันยันเด่นคือเก่าอมปูยาขามหายาโขสองยาโขกูจิไปคุมผักทับกุมารไผ่หน่อยไผ่ใหญ่กูจิไปทางน้ำกูจิไปทางบกกูจิไปเทิงอากาศกูจิทกตีนไปอื่นกูจิก้าวตีนไปไกลไปยาค่ามาอยาของจวบพี่น้องได้เงินหมื่นคำแสนเด้อสุดท้ายนี่ขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อวันที่สิบเจ็ดมกราหกห้า
ครับสา
ส
สีลิสนิจจัง
ธุ
าธุ
วุธาปจายโนจตา。